สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องตัวงานนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโทรศัพท์นะครับ รุ่น Huawai P สามสิบ Pro นะครับ ลูกค้ามาในการชาร์จแบตไม่เข้านะครับ อันนี้ช่างเอิร์ธได้ทำงานซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ สำหรับวิธีในการซ่อมของช่างเอิร์ธนะครับ ก็จะไล่ไปทีละส่วนเลย ก็เบื้องต้นนะครับ จะดูที่กระแสไฟนะครับ ตอนที่ลูกค้ามานะครับ จะ ไฟ ไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตรงนี้นะครับ มันขึ้น ห้าโวลต์นะครับ ด้านล่างจะเป็นศูนย์แอมป์นะครับ ก็คือชาร์จไฟไม่เข้าเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปเช็คที่ตัว พอร์ตชาร์จนะครับ ลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนพอร์ตชาร์จไปแล้วนะครับ ลองชาร์จแบตเตอรี่ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชาร์จแบตเข้าอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะเป็นที่พอร์ตชาร์จก็ได้นะครับ เนื่องจากอาอาจจะโดน ความชื้นโดนอะไรมานะครับทำให้ตัว ตัวพอร์ตชาร์จตัวนี้มันเสียนะครับ สำหรับวิธีในการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ก็อาจจะใช้ความร้อนครับในการแกะนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวน้ำยาลอกกาวช่วยนะครับ อันนี้จะเป็นแกะตัวฝาหลังออกมานะครับ จากนั้นขันน็อตนะครับ ข้างในให้หมดนะครับ แกะซิงค์ ฝาครอบออกสองสอง สองซิงค์นะครับ แล้วก็ ถอดตัวนี้เปลี่ยนได้เลยครับผม งานนิดเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ไฟก็เข้าปกติแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่สามารถชาร์จแบตได้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโทรศัพท์นะครับ อาการอ่าแบตเตอรี่มีปัญหาสามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า LINE ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ